เรื่องสิวนี่เป็นเรื่องที่รักษายากเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามักจะมองข้ามต้นเหตุของการเกิดสิวนะ ส่วนใหญ่เวลาเราเป็นสิวนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวดำหัวขาวสิวอุดตันสิวอักเสบอะไรเงี้ย เราก็จะมองไปที่การรักษาปลายเหตุก่อน ไม่ว่าจะเป็นการใช้สกินแคร์ การ กดสิวนะ การฉีดสิวอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นการรักษาที่เป็น temporary ก็คือการรักษาช่วงที่เป็นปลายเหตุ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้รักษาต้นเหตุนะฮะ เราก็ต้องคอยใช้ยาใช้ครีมพวกนั้นไปเรื่อยๆ ถูกไหม แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ว่าต้นเหตุของสิวเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่มันเกิดหลักๆกับฮอร์โมนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิวแยกย่อยอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ แต่หลักๆ majority ของสิวเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากความผิดปกติ อ่าไม่ใช่คำว่าผิดปกติดีกว่า ใช้คำว่า imbalance หรือว่าความไม่สมดุลของฮอร์โมนดีกว่า ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยมันก็คือตัว ดี เอช ที ก็คือเป็นเทสโทสเตอโรนชนิดหนึ่งนะ เราเรียกว่า ดี เอช ที มันจะทำให้ไอ้พวก sebum หรือว่าน้ำมันที่มันอุดตันอยู่ในรูขุมขนเราเนี่ย มันมีความข้น มีความเหนียว มันอุดตันได้ง่าย พอมันโดนแบคทีเรีย P. acne เข้าไปนะ มันก็จะทำให้มีการอักเสบขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าทำยังไงอ่ะ มันมันจะถึงทำให้ไอ้พวกไขมันน้ำมันที่มันอุดตันในรูขุมขนเราเนี่ย มันน้อยที่สุด มันไม่มีความเหนียว ไม่มีความข้นอุดตันได้น้อยที่สุดนะครับ นี่คือการรักษาต้นเหตุ ยังอยู่ในเรื่องของฮอร์โมนนะ ในเรื่องของฮอร์โมนนอกจากฮอร์โมน ดี เอช ที แล้วนะ ยังมีฮอร์โมนอินซูลินอีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีอินซูลินที่มัน spike ที่มันสูงบ่อยๆเนี่ย มันจะไปบล็อกไอ้ตัวรูขุมขนเรานะทำให้ไขมันมันอุดตันได้ ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราจะมีอินซูลินสูงบ้าง ก็รู้อยู่แล้วนะฮะ กินน้ำตาล กิน starch กินแป้งพวกนี้นะ น้ำตาลพวกของหวานพวกนี้ ทำให้อินซูลินมัน spike พวกนี้ทำให้ไขมันในรูขุมขนเราเนี่ยมันเหนียวขึ้นได้นะครับ และการที่คุณมีอินซูลินสูงนะ มันยังจะทำให้เกิด zinc deficiency หรือว่าการขาดธาตุสังกะสีนั่นเองนะครับ ทีนี้การขาดธาตุสังกะสีเนี่ย มันจะทำให้เกิดการ component หรือว่าส่วนประกอบของน้ำมันในรูขุมขนเราเนี่ยมันเหนียวขึ้นอีก อุดตันง่ายขึ้นอีก นี่ก็เกี่ยวแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็การที่เรามี zinc ที่มันน้อยลงเนี่ย มันจะไปทำให้ฮอร์โมนตัวแรกหรือว่า ดี เอช ที เนี่ยมันสูงขึ้นอีก ไปกันใหญ่เลยทีนี้ เพราะงั้นพยายามกิน zinc ให้อย่าขาดนะครับ แล้วต่อไปคือสิ่งที่เรามักจะได้รับเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เช่นพวก ultra processed food เช่นอะไรหมอยกตัวอย่างง่ายๆ พวก seed oil นะครับ พวกน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดพืชเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยนอกจากจะเป็น pro inflammatory นะ คือเป็นการที่ทำให้ร่างกายกระตุ้นการอักเสบแล้วนะ มันยังไปเกาะตามตับฮะ ทีนี้ถ้าไปเกาะตามตับตามทางเดินนั้นดีเกิดอะไรขึ้น เราจะไปย่อยสลายไอ้พวกวิตามิน เอ ดี อี เค ได้ไม่ค่อยดีนัก ถ้าขาด เอ ดี อี เค ไปเนี่ย ผิวคุณจะไม่ดี คุณจะเป็นสิวง่าย นี่คือปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกไขมันแปรรูปนะ คาร์โบไฮเดรตแปรรูปพวกนี้ กระตุ้นการอักเสบนะ เพิ่มภาวะ insulin resistance อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นพยายามลดนะฮะ